สวัสดีชาวแฟนบอลทุกท่านที่เด็ดฟุตบอลโลก 2022 คู่สเปนพบกับญี่ปุ่นแข่งเวลา 2 นาฬิกา ญี่ปุ่นต้องชนะส่วนสเปนขอแค่เสมอแต่ด้วยมาตรฐานที่ต่างกันเชื่อว่าปลาดิบไม่บาจี้ เปิดเกมแรกกับกระทิงดุแน่นอน รูปเกมน่าจะเป็นทีมจากยุโรปครองบอลแล้วตัวแทนจากเอเชียเน้นรับแล้วโต้เหมือนเกมชนะเยอรมันถ้าทรงนี้น่าจะรอโดนเนื่องจากทรงบอลสเปนค่อนข้างเสถียรแถมเสียบอลยากมาก ประกอบกับพวกเขาไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องมากมาย เพราะแต้มเดียวก็เพียงพอ หรือถ้าขึ้นนำก็น่าจะเล่น play safe ฉะนั้นญี่ปุ่นเจอสถานการณ์ยากลำบากกับการผ่านเข้ารอบ ก็คงเน้นรับไม่ให้เสียประตูไว้ก่อน แล้วค่อยฟังผลอีกสนามหากเยอรมันยังไม่ขึ้นนำผลเสมอ ก็ยังเข้าทางพวกเขา ขณะที่อดีตแชมป์ปี 2010 ก็คงครองบอลไปเรื่อยๆตามสไตล์ ดังนั้นวัดจากราคาลูกควบลูกครึ่งยังน่าอยู่บนรองอย่างแย่ซามูไรบลูแพ้ไม่เกินลูกหรือออกเสมอก็เป็นไปได้จากรูปการที่ว่ามา ชี้ชัดจัดเต็มนัดนี้วางบอลรอง ญี่ปุ่นดีกว่านะคะพี่ๆ รับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ